กราบสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ จะมาเล่น mod Friday Night Funkin' นะครับผมมาเราไปเล่นกัน โอ้อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ mod ก็จะอยู่ในนี้พอดีโทษนะครับผมงง mod เยอะไปหน่อยมันก็จะเป็น mod เป็น girlfriend นั่งอยู่ตรงลำโพงกดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ จะ มีสอนทำ ใต้คลิปนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ใต้คลิป ท้ายคลิปนะครับ เราไปเล่นกันเราไปดู mod กันเลยนะครับ ผมมองผมอาจจะบั๊กหน่อยเพราะไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับผม มาถึงก็เจอมิกุกันนะครับผม ที่คนเห็นไหมใช่ไหมไม่หรอก็ มันอาจจะบั๊กหน่อยนะครับเพราะอันนี้คือเวอร์ชันนี่ เวอร์ชัน 1.17.0 นะครับผม ตามเราไปดูกัน ตัวแรกคือตัวไหน ตัวแรกอ๋อนี่ไง ผมน่าจะ ใช่ครับผมเรียงผิดครับผม ของเรียงใหม่ ว้าวปัญหาเยอะฮะ ก็ชุดแรกก็เต็มนะฮะ ตัวแรก ก็จะมีเสียงเพลงนะครับตัวแรกคือท็อตนะครับ ตัวที่สองก็ แม่ชีนะครับผม ตัวที่สามก็ girlfriend ร่างปีศาจนะครับ สี่ก็ girlfriend อะ ฮะ girlfriend โอเค อันนี้ก็ แม่ชี ร่าง ปีศาจนะครับผม อันนี้ก็ โอ้สีมาสองตัวครับโอ้โทษทีครับ อันนี้ก็ skip หรือปั๊มวะ น่าจะ skip นะครับผม ฮะ โอ้ไข่ตัวเดียวกัน นี่คือตัวที่ผมชอบไหมสำหรับกลางโลกนะครับนี่ครับผม นี่ครับผมชอบที่สุดแล้วนะครับผม อ๋อผมเอามาซ้ำนะครับไข่เหมือนกันนี่ ครับ แล้วก็ปั๊ม ก็มีเสียงเพลงด้วยนะครับผม ต่อไปตัวเอ้ยไม่ใช่ พูดแบบเหนือไปหน่อย ขอดูกันครับว่าสิ ถูกไหม ก็นะก็น่าจะเลยเนี่ย วิตตี้ร่างเหล็กตัวต่อไป อ๋อ สวัสดีครับแม่ อันนี้ก็จะเป็น ติ๊กกี้นะครับมันจะมีโอกาสที่จะออกมาเป็นร่างนี้นะครับน้อยมากครับดูนะ อ้าววันนี้โชคดีจัด โอ้ โหนี่ก็จะเป็นเฮก ขอที่งงๆ เฮกนะครับนี่ บางตัวทุบมันก็มีเสียงนะครับตอนนี้ไม่มี อันนี้ก็เกิร์ลเฟนนะครับ อันนี้ก็มิกุนะครับ เฮกอีกตัวหนึ่งสงสัยผมเสกซ้ำนะครับผม อันนี้เกิร์ลเฟน แตกต่างกันตรงไหนวะสกายนะครับตัวนี้ ก็ใหม่ชุดหนึ่งเลยนะครับผม
เข้าใจผิดนะฮะในบางข้อความที่มีการ
ก็ใช้สายตา
ส่งมาจาก
เรียงก่อน
ทางอาจารย์
ครับผม
ก็เลยทำให้เข้าใจว่าเป็น24คนแต่จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ย12คนนะครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ ส่งผลให้ทางคุณแม่เองเนี่ยนะฮะ
ก็นี่นะครับ
นะครับ
ตัวแรกก็สกาย
คนที่ไปกระทำลูกของเธอเนี่ย
ฮะ
กลาง
อะไรนะ
ลูกของเธอนะครับปรากฏว่าไปจริงๆ
อ๋อ
ไปทั้ง12คนเลยนะ
อ๋อ
บรรยากาศหน่อยครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ลืมผิดโทษทีครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับในงานศพของทางคุณปลื้มนะฮะคือนายวีรพัฒน์อายุ22ปีเท่านั้นเอง
ก็
เป็นนักศึกษานะฮะปี2คณะวิศวกรรมโยธารุ่น89แผนกวิศวกรรมก่อสร้าง คือเสียชีวิตนะฮะจากการที่ถูกรุ่นพี่รุ่น88ลงโทษนะครับด้วยการ
ก็ขออภัยด้วยครับผม
ปลื้มเสียชีวิตครับ เพราะว่าปลื้มนั้นไม่แสดงความคิดเห็นเรื่องของการเตรียมจัดกิจกรรมรับน้อง
ก็ขออภัย
ปรากฏว่า
สกายนั่ง
เป็นคืนสุดท้าย
นะ อันนี้ก็บอยเฟนนะครับผมบอยเฟนร่างสีเขียว เลมอนนะครับผม
ที่อายุ22ปีครับ
พ่อตาครับผม อันนี้ก็ อ๋อคนสร้างนะครับ คนสร้าง บิโก้นะครับผม วิตตี้ร่างโกรธนะครับผม แล้วก็นี่นะ โอ้โหช็อตง่าหุ่นยนต์ไปชุดต่อไปจะไปแบบเร็วๆนะครับเพราะเพื่อนผมตามมาครับผม
ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งฮะ รุ่นพี่ทั้ง 12 คนนะครับ ที่ไปรุมเตะปลื้ม เดินทางมานะครับ มาขอขมาศพปลื้ม ตามที่แม่เนี่ยได้พูดเอาไว้ในรายการโหนกระแสบอกว่าต้องการนะครับบอกว่าให้คนที่กระทำลูกแม่เนี่ยเขามากราบศพ ไปแล้วนะครับ
นี่ครับว้าว ซาดีนะครับผม เกิร์ลเฟรน วัดตัวไงวะเนี่ย ไม่รู้จัก อันนี้สกุลแอมปั๊มนะครับผมแทงเลยบอยเฟนครับผม สกุลแอมปั๊มอีกร่างหนึ่งนะครับโว้งเลยตุ้มเป้งเลยครับผม
ที่ทำไปเนี่ยบอกไม่ได้ตั้งใจชีวิต
อันนี้ก็เกิร์ลเฟนร่างไหนไม่รู้นะครับผม
กล่าวว่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่า ถ้าเป็นเขาเป็นเราเนี่ยโดนแบบนี้
ชุดต่อไปด้วยความรวดเร็วครับ
หลังจากนี้คงต้องปล่อยให้
ก็น่าจะเป็น ชุดสุดท้ายแล้วนะ
โดยกลุ่มรุ่นพี่ทั้ง12คนครับใช้เวลา
ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับจะได้
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับ เอาลองฟังเสียง
อันนี้ก็ตัวผมลืมชื่อครับอันนี้ก็ลำโพงนะครับผม ถ้าเกิดเกิร์ลเฟรนมาอยู่ใกล้ๆก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ เกิร์ลเฟรน ซาดีเอ้ยไม่ใช่ซาดีดิ ซาดีเฉย ปั๊ม ฟิตตี้ผมเสกผิดตัวนี่ครับต้องเสกงับก่อน แล้วก็อ๋อ วิกหกใครวะ ก็นี่นะครับ ก็ ไปสอนต่อเลยนะครับผม ก็มาเราจะมาสอนโหลดนะครับ นี่ครับคุณก็จะเห็นว่ามีอะไรเพียบเลยนะครับผมขอไปไวๆแล้วกันนะครับผม คุณ กดอันนี้นะครับผมกดเข้าไป ปุ๊บมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับให้คุณกดคลิกเข้าไปนะครับผม นี่ครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้แล้วให้คุณโหลดทั้งสองอันเลยนะครับผม โหลด โหลดสิโหลดโหลด ทำไมไม่โหลดวะ โหลดนะครับผม อันนี้กดบล็อกไปนะครับ รอประมาณกี่วิไม่รู้ผมมองไม่ออก ให้คุณกดข้ามนะครับผม
ายใจไม่ได้ ไปถึงโรงพยาบาล
อ๋อให้มัน
ก็มีอาการชักเกร็งตาเหลือกนะฮะ
เด้งหน้านี้ละ
สุดท้ายนะครับ
กดออกกดนี่ครับดาวน์โหลด
นำตัวย้ายจากหัวเฉียว
ลิง
ไปที่มหาราชนครราชสีมา
กดเข้าไป ปึ๊บ
ไปเสียชีวิตที่นั่นครับไปอยู่ต่ออีก3 วัน
กด ปึ๊บแบบนี้ใช่ไหมครับ
แล้วที่สำคัญนะครับ
เอ้ยผมน่าจะทำผิดนะครับต้องรอข้างล่างผมทำผิด
สาเหตุการเสียชีวิตนะฮะ ลิ่มเลือด
ขออภัยครับคุณต้อง
ที่บริเวณน่อง
มาข้างล่างนี่นะครับ
มันไหลออกมาคุณผู้ชมครับแล้วมันไปอุดตันขั้วปอด
แล้วกด ฉันไม่ใช่โปรแกรม
ทำให้ปลื้มเสียชีวิตนะครับ
รอไปนะครับผม ถ้าเกิดเด้งหน้าอะไรก็กดออกนี่ให้มันเด้งหน้านี้ครับ
มันโหดร้ายเกินไป
กดคลิก
นะครับ
to download
และที่สำคัญ จะด้วยความคึกคะนองหรือวัฒนธรรมหรือคุณคิดว่าอะไรก็ตามแต่
แบบนี้ มันก็จะเด้งเข้าไปใช่ไหม
ชีวิตของคุณเองที่กำลังเรียนอยู่
ไปเดี๋ยวผมลองโหลดให้ดูด้วย
มันจบสิ้นเลยนะฮะสำหรับผู้ก่อเหตุ แล้วยังมีคดีติดตัวด้วย
นี่คือการ อันนี้คือดาวน์โหลดอยู่นะครับผม
มันไม่ใช่แค่ว่าถูกไล่ออกอย่างเดียวนะฮะคือชีวิตมันพังเลยนะฮะ
ให้คุณเข้าไป หน้าเดิมนะครับผม
แล้วสาเหตุที่น้องปลื้มต้องถูกซ่อมแบบนี้เนี่ยก็มาจากแค่ว่าน้องปลื้มเนี่ยไม่ได้ตอบว่าจะมีการเตรียมการรับ
เพราะคุณต้องดาวน์โหลด อีก ไฟล์ตัวหนึ่งนะครับ คุณก็มาดาวน์โหลดตัวข้างล่างนะครับผม
รุ่นน้องรุ่น 90 ต่อไปยังไง เพราะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของปลื้มแม้ว่าปลื้มจะเป็นหัวหน้าห้องก็ตาม เรื่องนี้คนที่รับผิดชอบเรื่องการเตรียมการในการรับน้องก็คือนายกสโมสร นะคะ
คือนายกจริงๆต้องเป็นคนตอบ
ใช่ค่ะ
ว่าเตรียมงานรุ่นน้องไปถึงไหนแล้ว นะปรากฏว่านายกเนี่ยตอบไม่ได้ก็หันมาถามปลื้ม ปลื้มก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่นายกไม่โดนปลื้มโดน
กดข้ามนะครับผม
ค่ะถูกจับไปนั่งตรงกลางแล้วก็ให้นั่งขัดสมาธิ
กดเข้าไปกดเข้าไปโหลด
เอามือแนบไว้ข้างลำตัวแล้วก็เก็บคอก้มลงไป
แล้วเตะตอนนี้คุณผู้ชม
พูดง่ายๆก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม
คิดดูนี่ฮะนี่ฮะ
แบบนี้ครับแล้วก็มารอตรงนี้
แล้วปลื้มเนี่ย ตัวผอม
10-20 วินะครับผม
แล้วถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพที่ไม่ได้เบลอนะ
รอไปรอไป
ตัวใหญ่เบ้อเลย โอ้โหมันเหมือนเอาท่อนซุงกระแทกไปที่หน้าอกนะ
ค่ะ
แล้วเตะเนี่ยคือผมว่ารุ่นอย่างนี้เตะไม่ยั้งนะครับ
รอ
คือเตะเต็มเหนียวอ่ะคือเตะปักปักปักเข้าไปอย่างเงี้ยผมว่าโอ้โห
กดฉันไม่ใช่โปรแกรมมันเด้งอะไรก็กดออก
คือคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะคนตัวใหญ่เอาไม่อยู่อ่ะแต่ปลื้มตัวนิดเดียวอ่ะ
ฉันไม่ใช่โปรแกรมรอนะครับผม ให้เป็นนี้แล้วก็กดนี่ครับผม
เนี่ยครับนี่คือเป็นภาพเหตุการณ์นะฮะ
แล้วก็คลิก
ตอนเข้าไปเนี่ยก็เดินเข้าไปนะครับตอนออกมานี่ดูปลื้มเป็นอย่างนี้ออกมาคุณผู้ชมครับ
to download เกิดอะไรขึ้น
แล้วเพื่อนเนี่ยนะฮะไปบอกกับแม่บอกว่าปลื้มเนี่ยนั่งคุยอยู่กับพวกผมแล้วอยู่ดีหงายหลังตกเก้าอี้ไปแล้วก็เป็นแบบนี้แม่ตอนแรกก็เชื่อนะ
ดาวน์โหลดปึ๊บปึ๊บ กดเข้ามาแบบนี้
สุดท้ายความมันมาแตกตรงที่ว่าพี่ชายของปลื้มเนี่ยแหละฮะไปเอาโทรศัพท์มาของปลื้มแล้วเปิดดูข้างในโทรศัพท์เนี่ยมันมีหลักฐานทั้งหมดเลยก็คือเป็นการคุยกันในแชทไลน์ เนี่ยนะครับมีรุ่นพี่บางคนพูดด้วยซ้ำไปว่าที่เตะแบบนี้ไม่ได้ความสะใจนะแต่เป็นการลงโทษโอ้โหมันยิ่งเข้าไปอีกนะ
ถ้าเกิดใครมี
ภาษาชาวบ้านต้องถามว่ามึงลงโทษกันแบบนี้เหรอ
เอ็ม นี่เดี๋ยวมันดู ไอเบราว์เซอร์ก็
ร้ายสำหรับคนคนหนึ่งครับ
มันก็ ให้คุณกดเข้ามาตัวไฟล์ก็ดาวน์โหลดแล้วคุณก็กดมาอย่างนี้นะแล้วคุณก็กดตัวเกมไหมครับ
เนี่ย คือ รุนแรงจริงๆนะนี่หมวย
ถ้าใครไม่มีก็
มีรายงานนะคะว่าวั นี้รุ่นพี่ทั้ง 12 คนเนี่ยจะเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนของสน.
ไปโหลด ตัวแอป ไอ้เขียวๆตัวนี้มาก็ได้นะครับผม
ปทุมวัน ทางผู้กำกับการของสน.ปทุมวันพันตำรวจเอกพรรษาอมราพิทักษ์บอกว่าพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกพยานและคนที่อยู่ในเหตุการณ์เข้ามาสอบปากคำ
ให้คุณกดเข้ามาปุ๊บ ดาวน์โหลด แล้วก็หาตัวไฟล์ตัวนั้นนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นรปภ ที่ดูแลความเรียบร้อย อาจารย์เวรที่ประจำ
แป๊บนึงเราหาก่อนนะครับ
รุ่นพี่ 12 คน
พอดี
รวมถึงรุ่นน้องที่อยู่ในเหตุการณ์ 30 คน
ไม่ได้ลบนะครับผม
ส่วนจะมีการออกหมายจับได้ทันทีไหมก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ผม จะไม่ได้ว่ามีหรือเปล่านะครับผมไม่ได้ทำในตัวนี้นะครับผม
รวมทั้งจะต้องรอผลการรักษาจากโรงพยาบาลหัวเฉียว และผลการชันสูตรพลิกศพจากโรงพยาบาลมหาราชนครราช
โอเคไม่มีนะครับผม ใครที่มี
สีมา
Es ไฟล์นะครับ
นอกจากนี้ยังต้องสอบปากคำให้เสร็จก่อนว่า
ให้คุณกดมานะครับ
มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้มากน้อยแค่ไหน
Es ไฟล์
เพราะคดีมีอัตราโทษสูง
นี่คุณกดมาปุ๊บ แบบอันนี้คือโฆษณาก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับผม
ส่วนกรณีที่มีพยานบางคนไม่กล้าเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนเนื่องจากถูกข่มขู่หรือว่าอาจจะเกรงกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
นี่ครับผม กดหน้าไปด้านซ้าย
ทางตำรวจก็ยืนยันว่าจะให้ความปลอดภัยและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วเข้าดาวน์โหลดนะครับ
ถ้าสอบปากคำแล้วให้การเท็จก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วย
หาไอตัวนั้น กดคลิกนะครับผม
ส่วนการพิจารณาแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิกาล
แล้วก็หา Minecraft นะครับผม
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของทางมหาวิทยาลัย เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้แต่ยังไม่ได้เป็นคดีความค่ะ
หา Minecraft แล้วก็ เวลานี้เท่านั้นนะครับผม แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปในตัวเกม Minecraft แล้วก็
มีพยานหลักฐาน
mod เข้านะครับผม
ตามสมควรที่จะสามารถดำเนินคดี
แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู
ในสำนวนการสอบสวนได้นะครับ
นะครับ
แต่ว่าที่เราเห็นข้อมูลกันเนี่ยนะครับ ข้อมูลก็จะมาจากหลายส่วนทั้งจากโรงพยาบาล
รอนะครับผม
จากพี่ชาย จากโทรศัพท์ของ
อัดคลิปไปนะอ๋ออัดโอเค
น้องปลื้มนะครับ วันนี้ ว่าในเร็ววันนี้นะครับ ก็จะได้โทรศัพท์
รอนะครับ
มาแล้วก็จะตรวจสอบข้อมูล มีหลักฐานชัดเจนที่สามารถออกหมายจับโดยไม่ต้องออกหมายเรียกได้เลยไหมตอนนี้พยานหลักฐานกำลังดำเนินการนะครับ
นี่นะครับมันก็เข้ามาแล้วนะครับนี่
ถ้าสามารถทำได้เลย พยานหลักฐานชัดเจนก็จะดำเนินการ
แต่ของผมมีแล้วมันก็เลยซ้ำกันนะครับผม
ทางด้านรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอุเทนถวาย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรชัยอัจฉริยะเดชร
ถ้าเกิดเป็น Es ไฟล์โปร นะครับผม
บอกว่าวันนี้อยู่ระหว่างการประชุมกับทางคณะกรรมการเพื่อจะตรวจสอบ
ก็ทำตามนี้ได้
การกระทำความผิด
ปวดตัวปวดหมด
ก่อนจะมีการยื่นเสนออธิการบดีพิจารณาลงโทษ
หาก่อน
ส่วนการพิจารณาว่าการกระทำแบบนี้จะเข้าข่ายความผิดในข้อหาบุกรุกหรือไม่ทางคณะกรรมการก็จะมีการนัดประชุมเพื่อพิจารณาราย
นี่ครับมันจะมีนี่คุณกดเข้าไป มันก็จะเด้งเข้าตัวเกม Minecraft ทันทีนะครับผม
ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะ
นี่นะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้มีการบอกว่า
ก็ นี้เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
นักศึกษาที่ก่อ
เรามา
ให้ต้องไล่ออกสถานเดียวเดี๋ยวรออธิการบดีเซ็น
รีวิว mod ไปในดีๆแล้วก็มาสอนดีๆนะครับผม
ก็จะพ้นจากการ
ก็เดี๋ยวลิงก์ mod ผมก็จะลงไว้ข้างล่างแล้วก็
2 วันที่เตรียมตัว
ลิงก์ Es ไฟล์โปร เอ้ย Es ไฟล์กับ Es ไฟล์โปร ผมก็เอาไว้ข้างล่างไว้2อันเลยนะครับให้ทุกคนเลือก แล้วลิงก์โหลด ตัว mod ผมก็จะส่งไว้ข้างล่างนะครับผม ก็ขอให้เอาไปเล่นให้สนุกนะครับผมบาย